ช็อกตาตั้ง ลากไส้ตำรวจทั้งโรงพัก รับส่วยเขมรเข้าไทย เรื่องนี้ต้องบอกว่าช็อกสะเทือนวงการสีกากีจริง ๆ ครับทุกคน เมื่อมีข่าวการลากไส้ตำรวจทั้งโรงพัก ว่ามีส่วนพัวพันกับการรับส่วยส่งเขมรเข้ามาในไทย แล้วที่มันเจ็บปวดไปกว่านั้นก็คือ ทหารจับแทบตาย แต่สุดท้ายผู้ต้องหากลับถูกปล่อยตัวไป นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องการทุจริตเล็กๆ น้อยๆ แล้วนะครับ แต่มันคือการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศเลย
ฟังแล้วก็รู้สึกรับไม่ได้เลยค่ะ การที่เจ้าหน้าที่ที่ควรจะบังคับใช้กฎหมาย กลับกลายมาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำผิดกฎหมายซะเอง แล้วยังทำให้ความพยายามของทหารที่ทำงานหนักต้องสูญเปล่าอีกด้วย
ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับว่า ทหารต้องเสี่ยงชีวิต เสี่ยงอันตราย ในการลาดตระเวนจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองที่ผิดกฎหมาย แต่พอส่งต่อมายังกระบวนการยุติธรรม กลับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งโรงพัก เข้ามาพัวพันกับเรื่องส่วย และปล่อยตัวผู้ต้องหาไปอย่างง่ายดาย นี่มันคือการทรยศต่อหน้าที่และความไว้ใจของประชาชนอย่างร้ายแรง
แล้วการที่ขบวนการรับส่วยส่งเขมรเข้าไทยเนี่ย มันมีมานานแค่ไหนแล้วคะ แล้วทำไมถึงได้กินวงกว้างทั้งโรงพักเลย
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจังครับ แต่การที่มันกินวงกว้างจนถึงขนาดที่ถูกเรียกว่า ลากไส้ตำรวจทั้งโรงพักเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่านี่มันเป็นขบวนการที่เป็นระบบ มีการจัดตั้ง และมีการแบ่งผลประโยชน์กันอย่างชัดเจน การรับส่วยเพื่อแลกกับการปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบเข้าเมือง มันเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกและยากจะถอน
แล้วการที่ผู้ต้องหาถูกปล่อยตัวไปเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรตามมาบ้างคะ
ผลกระทบมันมีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกคือเรื่องของความมั่นคงของประเทศครับ การที่คนต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาถูกปล่อยตัวไป ก็อาจจะไปก่อปัญหาอาชญากรรมอื่น ๆ ในประเทศเราได้ อีกอย่างคือมันบั่นทอนขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่ทหารที่ทำงานด้วยความเสียสละ และที่สำคัญที่สุดคือมันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อหน่วยงานตำรวจ
ถ้าอย่างนั้นต้องมีการตรวจสอบและดำเนินการทางกฎหมายกับตำรวจที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เรื่องนี้ต้องไม่ยอมให้เงียบหายไป ต้องมีการลากไส้กันให้ถึงที่สุด และดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดกับตำรวจทั้งโรงพักที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะมียศตำแหน่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม เพื่อเป็นการกู้คืนความยุติธรรมให้กับประเทศชาติ และกอบกู้ภาพลักษณ์ของหน่วยงานตำรวจ
แล้วการเปิดโปงครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในหน่วยงานตำรวจนะคะ เพื่อให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นได้อีกครั้ง
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการทุจริตในคราบเครื่องแบบจะหมดไปจากสังคมไทย เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากติดตามสถานการณ์นี้แบบเจาะลึก ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไป เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ